บทที่ 6 วงจรไฟฟ้าเบื้องต้น แผนภูมิความคิดรวบยอด Concept Mapping สาระสำคัญ วงจรไฟฟ้าคือการนำเอาแหล่งจ่ายไฟฟ้ามาจ่ายแรงดันและกระแสให้กับโหลด โดยผ่านลวดตัวนำและใช้สวิตช์ในการเปิดปิดวงจร เพื่อตัดหรือต่อกระแสไฟฟ้าที่จ่ายให้กับโหลด ในทางปฏิบัติจะมีฟิวส์ในวงจร เพื่อป้องกันปัญหาข้อผิดพลาดที่จะเกิดกับวงจรและอุปกรณ์เช่น โหลดเกิน หรือไฟฟ้าลัดวงจร วงจรไฟฟ้าเบื้องต้นที่ควรศึกษามีอยู่ 3 ลักษณะคือ วงจรอนุกรม วงจรขนาน และวงจรผสม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1. อธิบายองค์ประกอบของวงจรไฟฟ้าได้ 2. เปรียบเทียบหน้าที่ความแตกต่างของวงจรไฟฟ้าแบบต่างๆได้ 3. ประกอบวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม ขนานและผสมได้ 4. คำนวณและวัดค่าแรงดัน กระแส ความต้านทานของวงจรได้ 5. ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ องค์ประกอบของวงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าคือการนำแหล่งจ่ายไฟฟ้า จ่ายแรงดัน และกระแสให้กับโหลด โดยใช้ลวดตัวนำ ในวงจรไฟฟ้ากระแสตรง จะต่อจากขั้วบวกไปยังขั้วลบ และใช้สวิตช์เป็นตัวเปิดปิดการไหลของกระแสไฟฟ้า การที่จะทำให้แรงดันและกระแสไหลผ่านโหลดได้ จะต้องมีองค์ประกอบของวงจรไฟฟ้าดังนี้ 1. แหล่งจ่ายไฟฟ้า คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายแรงดันและกระแสให้กับวงจร เช่น แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย เจเนเรเตอร์ เป็นต้น 2. ลวดตัวนำ คืออุปกรณ์ที่นำมาต่อกับแหล่งจ่ายไฟฟ้า เพื่อจ่ายแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าให้กับโหลด ลวดตัวนำที่นำกระแสไฟฟ้าได้ดีที่สุดคือ เงิน นอกจากนี้ยังมีโลหะชนิดอื่น ๆ ที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดี เช่น ทองคำ ดีบุก เหล็ก อลูมิเนียม และนิกเกิล เป็นต้น 3. โหลดหรือภาระทางไฟฟ้า คืออุปกรณ์ทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาต่อในวงจร เพื่อใช้งานเช่น ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ เตารีด ตัวต้านทาน เป็นต้น 4. สวิตช์ คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดปิดวงจร 5. ฟิวส์ คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้วงจรไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ได้รับความเสียหาย เนื่องจากการทำงานผิดปกติของวงจร เมื่อเกิดการผิดปกติ ฟิวส์จะทำหน้าที่ในการเปิดวงจรที่เรียกว่าฟิวส์ขาดนั่นเอง วงจรอนุกรม วงจรอนุกรมคือการนำโหลดมาต่อเรียงกัน โดยให้ปลายของโหลดตัวแรกต่อกับปลายของโหลดตัวถัดไป หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงการนำโหลดตั้งแต่2ตัวมาต่อเรียงกัน ไปเป็นอันดับทำให้กระแสไหลในทิศทางเดียวกัน การคำนวณหาค่าความต้านทาน RT เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 บวก R4 และบวกไปเรื่อยๆ จนถึง R ตัวที่ N RT มีค่าเท่ากับค่าความต้านทานรวมของวงจร Rn คือค่าความต้านทานตัวสุดท้ายของวงจร จากรูปจะพบว่า RT มีค่าเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 นั่นคือ 10 บวก 20 บวก 20 ดังนั้นในวงจรนี้จะมีค่าความต้านทานรวมหรือ RT เท่ากับ 50 โอห์มนั่นเอง การวัดค่าความต้านทาน 1. นำมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดโอห์ม ในกรณีที่เป็นมิเตอร์แบบเข็ม ให้ทำการปรับค่าศูนย์ Zero Ohm Adjust ก่อนที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป 2. นำสายวัดของมัลติมิเตอร์เส้นที่ 1 สัมผัสกับขาตัวต้านทานด้านหนึ่ง 3. นำสายวัดของมัลติมิเตอร์เส้นที่ 2 สัมผัสกับขาของตัวต้านทานอีกด้านหนึ่ง 4. อ่านค่าความต้านทานที่ได้ การวัดค่าความต้านทานรวมของวงจร 1. นำมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดโอห์มแล้วทำการปรับค่าศูนย์ Zero Ohm Adjust 2. นำสายวัดของมัลติมิเตอร์เส้นที่ 1 สัมผัสกับขาของความต้านทานตัวแรก 3. นำสายวัดของมัลติมิเตอร์เส้นที่ 2 สัมผัสกับขาของความต้านทานตัวสุดท้าย 4. อ่านค่าความต้านทานที่ได้ การวัดค่าแรงดันตกคร่อม 1. นำมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดแรงดันไฟฟ้า DCV ให้มากกว่าแรงจ่าย 2. นำสายด้านไฟบวกของมัลติมิเตอร์สัมผัสกับด้านไฟบวกของตัวต้านทาน R1 3. นำสายด้านไฟลบของมัลติมิเตอร์สัมผัสกับด้านไฟลบของตัวต้านทาน R1 4. อ่านค่าแรงดันตกคร่อมความต้านทาน R1 5. ทำขั้นตอนที่ 1-4 เพื่อวัดค่าแรงดันตกคร่อมตัวต้านทาน R2 และ R3 ดังรูป การวัดค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรอนุกรม 1. นำมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดกระแสมิลลิแอมป์ให้มีค่าสูงไว้ก่อน 2. นำสายด้านไฟบวกของมัลติมิเตอร์ต่ออนุกรมเข้ากับด้านไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟฟ้า 3. นำสายด้านไฟลบของมัลติมิเตอร์ต่ออนุกรมเข้ากับด้านไฟลบของแหล่งจ่ายไฟ 4. อ่านค่ากระแสที่ไหลผ่านวงจร วงจรขนาน วงจรขนานคือการนำโหลดมาต่อขนานกันหรือต่อคร่อมกัน ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป โดยนำจุดต่อของปลายทั้งสองข้างของโหลดแต่ละตัวมาต่อรวมกัน การคำนวณหาค่าความต้านทาน RT เท่ากับ R1 ขนานกับ R2 ขนานกับ R3 และขนานไปเรื่อยๆ จนถึง R ตัวที่ N หรือใช้สูตร RT เท่ากับ R1 คูณ R2 หารด้วย R1 บวก R2 ในกรณีที่มีความต้านทานต่อขนานกัน 2 ตัว หรือจะใช้สูตร ส่วนกลับของ RT คือ 1 ส่วน RT เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก 1 ส่วน R3 และบวกไปเรื่อยๆ จนถึง 1 ส่วน Rn เมื่อ RT เท่ากับค่าความต้านทานรวมของวงจร RN เท่ากับค่าความต้านทานตัวสุดท้าย จากวงจรจะพบว่ามีความต้านทาน 3 ตัวต่อขนานกันคือ R1 10 โอห์ม R2 20 โอห์ม และ R3 20 โอห์ม ดังนั้นจึงใช้สูตร 1 ส่วน RT เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก 1 ส่วน R3 แทนค่าเข้าไปในวงจร จะได้ว่า 1 ส่วน RT มีค่าเท่ากับ 2 บวก 1 บวก 1 หาร 20 1 ส่วน RT มีค่าเท่ากับ 4 ส่วน 20 ดังนั้นเมื่อต้องการหาค่า RT RT จึงมีค่าเท่ากับ 20 หาร 4 นั่นคือในวงจรนี้จะมีค่าความต้านทานรวมเท่ากับ 5 โอห์มนั่นเอง การวัดค่าแรงดันตกค่อมในวงจรขนาน 1. นำมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดแรงดันไฟตรง DC โวลต์ให้มากกว่าแหล่งจ่าย 2. นำสายไฟด้านบวกของมัลติมิเตอร์สัมผัสกับด้านไฟบวกของตัวต้านทาน R1 3. นำสายไฟด้านไฟลบของมัลติมิเตอร์สัมผัสกับด้านไฟลบของตัวต้านทาน R1 4. อ่านค่าแรงดันตกค่อมความต้านทาน R1 5. ทำขั้นตอนที่ 1-4 เพื่อวัดค่าแรงดันตกค่อมตัวต้านทาน R2 และ R3 ดังรูป การวัดค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรขนาน 1. นำมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดกระแสมิลลิแอมป์ให้มีค่าสูงไว้ก่อน 2. นำสายด้านไฟบวกของมัลติมิเตอร์ต่ออนุกรมเข้ากับด้านไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟฟ้า 3. นำสายด้านไฟลบของมัลติมิเตอร์ต่ออนุกรมเข้ากับด้านไฟลบของแหล่งจ่ายไฟฟ้า 4. อ่านค่ากระแสที่ไหลผ่านในวงจร ดังรูป วงจรผสม วงจรผสมคือการนำโหลดมาต่ออนุกรมและขนานร่วมกันภายในวงจรเดียวกัน ดังรูป การคำนวณค่าความต้านทาน การคำนวณค่าความต้านทานจะใช้วิธีพิจารณาวงจร ในกรณีที่ต่อวงจรอนุกรม จะนำค่าความต้านทานมาบวกกัน ในกรณีที่ต่อวงจรแบบขนานจะใช้สูตรขนานในการคิดคำนวณ จากรูปที่ 6.17 ที่หน้า 119 หนังสือไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น สำนักพิมพ์ศูนย์ส่งเสริมอาชีวะ สามารถคำนวณค่าความต้านทานได้ดังนี้ จากวงจร RT1 เกิดจากการรวมกันของ R2 R3 และ R4 ซึ่งต่อกันแบบอนุกรม จะได้ RT1 มีค่าเท่ากับ 20 โอห์ม เขียนวงจรใหม่ได้ดังนี้ จากรูปจะพบว่ามีการขนานกันของ RT1 และ R5 ดังนั้นเราจะเก็บค่า RT1 และ R5 ไว้ใน RT2 ดังนั้น RT2 จะมีค่าเท่ากับ RT1 คูณ R5 หารด้วย RT1 บวก R5 ดังนั้น RT2 จะมีค่าเท่ากับ 10 โอห์มนั่นเอง จากนั้นจะเขียนวงจรใหม่ได้ดังนี้ จากรูปจะพบว่าเหลือความต้านทานเพียง 3 ตัว และต่อกันแบบอนุกรม ดังนั้น RT ใหญ่ หรือ RT รวมของวงจร คือ R1 บวก RT2 และบวก R6 แทนค่าเข้าไปในสมการ จะได้ค่าความต้านทานรวมของวงจรเท่ากับ 20 โอห์มนั่นเอง